เปิ้ลคือใครล่ะ
เรื่องขอให้ดำเนินการตรวจสอบการกระทำของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่มีพฤติกรรมจาบจ้วงต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เรียนท่านผู้ว่าราชการของความเป็นไทย และเป็นปัญหาต่อความมั่นคงของชาติไทย การกระทำดังกล่าวถือเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ก็วัตถุประสงค์ก็อย่างที่ตามหนังสือที่ได้ยื่นให้ท่านผู้ว่าในวันนี้เนาะก็ในเกี่ยวกับขอให้ท่านผู้ว่าดำเนินการตรวจสอบการกระทำของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่มีพฤติกรรมจากจ้วงจับจ้วงจ้วงต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะค่ะซึ่งซึ่ง วันนี้นะคะทาง กองทัพประชาชนปกป้องสถาบันก็มีรายชื่ออาจารย์มหาลัยห้าท่านนะคะซึ่งได้มอบอยู่ในซองที่ยื่นให้ท่านผู้ว่าไปแล้วที่มีพฤติกรรมที่ขอให้ท่านผู้ว่าผู้ว่านะคะได้ตรวจสอบ
ค่ะพฤติกรรมที่ว่าเนี่ยค่ะ
นะคะ
เป็นในลักษณะไหนแล้วมีการเผยแพร่ผ่านช่องทางไหนคะ
อืม เออก็อย่างที่เราเห็นอยู่เนาะเด็กทุกวันนี้เนี่ยที่ออกมานะคะ ก็ หลายครั้งก็ชุมนุมอยู่ในบริเวณมหาลัยขอนแก่นนะคะก็มี ทำกิจกรรมที่ ที่ที่ดูแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นผ่านสื่อกันซึ่ง มันมัน บางครั้งมันเราก็ออกมาพูดโดยตรงไม่ได้อะดูแล้วมีพฤติมีคำพูดที่ไม่เหมาะสมแล้วก็หยาบคายก้าวร้าวนะคะเหมือนกับการทำทำอะไรที่เหมือนประชดประชัน เขาเรียกว่าอะไรดูแล้วก็เราก็รู้อยู่ว่าเขาหมายถึงใครนะคะหมายถึงสถาบันอย่างเงี้ยใช่ไหมซึ่งดูแล้วเนี่ยสถานศึกษาอย่างในมหาลัยขอนแก่นเนี่ยไม่ควรจะให้เกิดภาพนี้ไม่เกิดจะให้ไม่น่าจะปล่อยให้เด็กทำ มาอย่างต่อเนื่องอะนะคะต่อเนื่องเลยแล้วก็ไม่เห็นมีการ ที่ออกมาห้ามปรามอะไรเลยถ้าเราไม่ออกมาเนี่ย ก็คงจะปล่อยให้เด็กทำอย่างเงี้ยต่อไปใช่ไหมคะซึ่งหลายหลายครั้งคนในมหาลัยขอนแก่นเองก็ก็บ่นออกมานะคะบ่นแล้วก็ขอให้พวกเราเนี่ยได้มาหารือกันว่าเราต้องทำอะไรกันสักอย่างหนึ่งนะคะ ค่ะ ไม่อย่างนั้น ปล่อยไปเนี่ยอืมก็ภาพลักษณ์ของมหาลัยขอนแก่นเองอาจจะเสียหาย
ค่ะความคาดหวังในการมาร้องเรียนครั้งนี้ที่อยากจะให้ทางผู้ว่าเนี่ยค่ะในการประสานหรือมาแก้ไขนั้นยังไงบ้างคะที่จะให้ทางผู้บังคับบัญชาของอาจารย์ทั้งห้าท่านเนี่ยค่ะทำอะไรบ้าง
ค่ะ ก็แน่นอนว่าทั้งทางวินัยนะคะเอ่อแล้วก็ถ้าผิดกฎหมายก็ก็ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายนะคะถ้าดูแล้วมีพฤติกรรมที่ สอนเด็กนะคะยุยงส่งส่งส่งเสริมเด็กให้ทำผิดกฎหมายนะคะให้ไม่ให้ เคารพ สถาบัน เราก็คงจะอยู่ร่วมกันไม่ได้อะประเทศไทยเราเนี่ยมีสถาบันอยู่กับพวกเรามาตั้งแต่กี่ร้อยปีนะคะจนประเทศเราเนี่ยมาถึงบัดนี้ได้ก็ด้วยเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะเป็นสถาบันหลักนะคะถ้าถ้าสอนให้เด็กไม่ไม่เคารพแล้วก็พยายามที่จะบั่นทอนสถาบันเนี่ยนะคะมันเราไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้หรอกนะคะค่ะแล้วก็
แล้วก็ไม่อยากจะให้จัดกิจกรรมดังกล่าวอย่างที่เคยจัดอีกมาจัดในอีกต่อไปค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเห็นจัดหลายครั้งแล้ว
ค่ะ
เชิญทางพรรคต่างๆมา
ใช่แล้วก็อย่าลืมนะคะว่ามหาลัยขอนแก่นเนี่ยนะคะได้รับภาษีนะคะ จากภาษีจากประชาชนคนไทยนะคะแล้วก็มหาลัยตัวอาจารย์เนี่ยหลายทุกหลายหลายท่านในในหลายตำแหน่งเราก็ได้รับบทเกล้าใช่ไหมคะได้รับเครื่องราชนะคะนั้นควรที่จะ มีความกตัญญูนะคะมีมีความจงรักภักดีต่อสถาบันนะคะรวมทั้งนะคะ ใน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 สถานการณ์ที่ ตัวมหาลัยเองเนี่ยนะคะจะมีหน้าที่ในการผลิต คนรุ่นใหม่ผลิตเยาวชนคนรุ่นใหม่บุคลากรที่จะมีคุณภาพนะคะแล้วก็เป็นคนดีนะคะปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญนะคะทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญทำหน้าที่ปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่ใช่สอนให้เด็กนะคะบั่นทอนแล้วก็สอนให้เด็กเกลียดชังชาติสถาบันของตัวเองอะนะคะแล้วก็ให้ให้เด็กมีมีทัศนคติทางลบแล้ว เด็กออกมาเนี่ยก็ก็จะไม่ไม่สานต่อในสิ่งนี้ที่จะให้บ้านเมืองได้อยู่อย่างสงบใช่ไหมคะกลับกลายเป็นออกมาปั่นป่วน ออกมาก้าวร้าวหยาบคายเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแล้วเป็นคนรุ่นใหม่ที่กลายเป็นไม่มีคุณภาพนะคะก็น่าเสียดายมากค่ะ
ทนายครับ
ค่ะ
นะครับนิดนึงครับ คือตอนนี้การชุมนุมของอีกกลุ่มหนึ่งเริ่มมีแนวร่วมนปชหรือมีความชัดเจนของกลุ่มการเมืองหรือกลุ่มคนที่จะเข้ามาตรงนี้ทนายเล็กมองยังไงครับมันจะแตะไปถึงความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นในซ้ำรอยไหมครับถ้า
ก็ก็แน่นอนว่าการชุมนุมที่ผ่านมาของม็อบ สามกีบอะไรเนี่ยที่เราเรียกกันนะที่ได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากคนที่อยู่ข้างหลังไม่กล้าออกมาข้างหน้าเนี่ยตอนนี้ไปไม่ได้ละดูแล้วนะคะคือเขาไปไม่ได้ อ่าเขาเขาเดินเขาเดินเส้นทางที่ที่ทำให้เป็นผลลบต่อพวกตัวพวกเขาเองเขาก็จะไม่รับการสนับสนุนมวลชนก็ถอยเมื่อไปไม่ได้แล้วเขาจะต้องเปลี่ยนตัวแกนนำใหม่ ขึ้นมานะคะขึ้นมาแล้วก็จะต้องมีแนวทาง อีกอีกแนวทางหนึ่งซึ่งเป็นมันก็แน่นอนถึงแม้จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งแต่ก็ไม่พ้นความรุนแรงแล้วก็มีวัตถุประสงค์ที่ไม่ดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ